กุญแจบ้านอยู่กับแม่ใช่ปะ
ภูชี้ฟ้าตอนเย็นก็จะมีร้านค้า มาขาย
ไปกินที่หอเอ้ย
ประมาณนี้นะครับ
ที่ร้านก็ได้เนอะ
ซึ่งเราก็มาซื้อ เนื้อย่างไปย่างกินที่หน้ารีสอร์ท ตอนเย็นกันนะครับ นี่เขาจะขึ้นตรงนี้
อือฮึ
ขึ้นตรงนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะมาขึ้นตรงนี้
อื
ขึ้นไปดู หมอกตอนเช้านะครับ อันนี้ก็เป็นตอนเย็นนะครับประมาณหกโมงเย็นดูครับ ฟ้าสีแดง สีแดงนะครับ สวยมากเลย สวยมากๆเป็น ธรรมชาติที่ ไม่ต้องมีคำบรรยายนะครับ
ที่ สุดๆจริงๆต้องมาสัมผัสเองค่ะทุกคน
ครับ ต้องมาสัมผัสเองถึงจะ ริมรสชาติความ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะลงไปอยู่ข้างล่างนั้น
สุดโอโซน
โอโซน
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะขึ้นมาอย่างนี้ได้เนาะ
โอเค
สุดๆเลย
ตอนนี้นะครับเรากำลัง จะขึ้นไปบน ภูชี้ฟ้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับ ซึ่งเราก็รอรถมารับนะครับ
ใครมาทำกระเป๋า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปภูชี้ฟ้า ขึ้นไปบน ยอดภูนะครับ อันนี้นะฮะรถทางของทางรีสอร์ทมารับ ตีห้านะครับ ตีห้าขึ้นไปดูหมอก วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีหมอกหรือเปล่า
ปกติมีหมอกนะ
ปกติมีหมอก
อืม
อากาศเย็นๆนะครับไม่ถือกับหนาวเท่าไหร่ อากาศเย็นๆ
จะออกไปยืนตรงลานนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของรีสอร์ท ประมาณตีห้า กว่าๆแล้วนะครับตอนนี้ เราตื่นเต้นกันตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีสาม อันนี้ทางขึ้นภูนะครับ ทางขึ้นภู บรรยากาศตอนตีห้านะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินทาง ขึ้นไปชม หมอกตอนเช้านะครับ เขาก็จะมีคนที่เขานั่งถ่าย ไฟฉายนะครับ ถ่ายไฟฉายนะ ขึ้นไปข้างบนครับทางขึ้น ก็จะขายไฟฉายนะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นภูชี้ฟ้านะคะ หนาวมากเลยนะคะ มีถุงมือด้วย ระยะทาง
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเมตรนะคะ ไปขึ้นกัน
ไป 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 เดินทาง ฮะ ดูนะครับ บรรยากาศตอนเช้า ไม่มีนักท่องเที่ยว เดิน อันนี้แค่หนึ่งร้อยเมตรแรกนะครับ เพราะทางขึ้นนี่เจ็ดร้อยเมตร
ให้ไหวไปก่อน
พักเบรก ขึ้นมา ร้อยเมตรสองร้อยเมตรที่สองนี่ทางก็จะ เริ่มจะเรียบเรียบแล้วนะครับเริ่ม จะเดินง่ายขึ้น นี่ไง อาจจะมีน้องๆเข้ามาร้องเพลง มีทิปด้วยต้อง ช่วยเหลือน้องๆเขา นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็ ถึง ประมาณ ห้าร้อยเมตรครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะชันมากเลย นี่จะชันมากเลย ซึ่งเป็นประสบการณ์ ครั้งแรกนะครับที่เรามา ภูชี้ฟ้า เหนื่อยหน่อยก็ต้องทนนะครับ เพราะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่เราจะมาดู เราขึ้นมาน่าจะประมาณ ห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ มีอีก ตรงยอด ที่เป็นชี้ฟ้านะครับ ยอดที่เป็นชี้ฟ้าตรงนี้ สวยงามนะครับ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งด้านโน้น ประเทศสปป.ลาวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปยอดภูนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงยอดภูนะครับ ยอดภูก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับข้างหน้า โอ้ ทะเลหมอก ทะเลหมอกสวยงาม
นานาเดินไปตรงนี้ไปถ่ายรูปให้
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ยิ้ม
มันไม่เห็น
แดดบังแดดให้หน่อย
พ่อมันไม่เห็นอะไรเลยน้อง เห็นแค่หลังพ่อ
แม่หันมา
หนึ่งสองพ่อ
หนึ่งสอง ตอนนี้เรากำลังจะลงใช่ไหม ขาลงสบายมากมินบอกเลย ไหลลงไปยังได้ หมอกสวยมากนะคะ หมอกสวยมาก
ตอนนี้เรากำลังลงนะครับ หลังจากที่เรา ดูหมอกตอนเช้า น้องแพนสวยไหม ดูไอ้ นี่ภูที่เราขึ้นไป ภูชี้ฟ้า ใช่ ไปดูหมอกข้างล่างก็ได้ ดูหมอกนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ ระยะทางการเดินลง จากภูชี้ฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชันบ้างไม่ชันบ้าง ช่วงขาขึ้นนี่มันจะ มีหินเยอะนะครับ ทางขรุขระ มาข้างล่างก็จะมี น้องเขาขายของที่ระลึก ก็จะเป็น พวงกุญแจ พวงกุญแจสวยๆพวงละยี่สิบบาทนะครับ ช้างขึ้นภูช้างลงภู
จะมีแบบหัวช้างเป็นสัญลักษณ์ของภูชี้ฟ้าด้วยครับ
อืม
นานๆมาทีนะครับ
ภูชี้ฟ้า ภูชี้ฟ้า อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาท
แม่งพี่ปะเถวเนี่ยเราแต่ชินะ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวอุดหนุนอันนึง อุดหนุนน้องๆนะครับ น้องๆเขา เป็นชนเผ่าเป็น คนในพื้นที่เขาก็ มาขายแล้วก็บางทีก็ร้องเพลง ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับแล้วแต่ สินน้ำใจจะให้นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินทางกลับ จากภูชี้ฟ้านะครับ หลังจากที่เราเดินเหนื่อย อ่า จะมีที่มองเห็นก็จะมีนักท่องเที่ยวกำลังเดินลงมานะครับเพราะว่า หมอกก็เริ่มจางๆแล้วนะครับแต่ก็ยังมีหมอกอยู่ แต่ก็ยังมีหมอกอ๋อขาลง ดูขากลับจะลงทางนี้ โอ้
เออจะไปไหนนี่
โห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 
พ่อระวังนะ
หืม
พ่อนั่งลงพ่อ
อืมทำไมมันลงแบบนี้
อ๋อนี่ไงขาลง ขาลง
โอ้ยแม่
นี่ นี่ไงขาลง
เต้นเหรอ
ขาลง ลงทางนี้เพราะว่ามัน ทางมันจะดูธรรมชาติ อ๋อนี่ไงใกล้นิดเดียว
อะไร
อ๋อนี่ไง
อะไร
ทะลุตรงนี้
อ๋อ
นี่คือรีสอร์ทที่เรามาพักนะครับ ชื่อภูชี้ฟ้าบ้านพระจันทร์นะครับ ภูชี้ฟ้าบ้านพระจันทร์ บรรยากาศอยู่ตรง บนภูเขานะครับมองไปข้างล่างก็จะเห็น เป็นวิวภูเขานะครับ เป็นธรรมชาติที่ดูเงียบสงบดีนะครับ สำหรับ ภูชี้ฟ้ารีสอร์ทบ้านพระจันทร์นะครับ สำหรับใครที่มาพักก็มาพักได้นะครับ เข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเจอนะครับ ราคาก็ มีทั้งราคาถูกราคาแพงนะครับเป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินไปกินข้าวต้มนะครับ โอ้โหนี่มานั่งตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม ข้าวต้มตอนเช้า ข้าวต้มแห้งใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกาแฟ ขนมปังเออ เผื่อด้วยเด้อ
ได้ค่ะ
กาแฟขนมปังสำหรับ ตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆอันนี้สายมานิดนึงแล้ว ไม่ค่อยมีหมอกแล้วนะครับ อันนี้คือ เส้นทางที่เราจะไปดอยผาตั้งนะครับ
สามสิบห้ากิโล
สามสิบห้ากิโล ถ้าเลี้ยวขวาเราก็จะขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้า เมื่อเช้าเราก็ ไปภูชี้ฟ้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดอยผาตั้งเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปดอยผาตั้งกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับวิว ตรงข้ามกับภูชี้ฟ้า นะครับ ด้านล่าง ตรงนี้วิวจะดีมากเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือมันสายแล้วก็จะไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเช้าๆนี่หมอกจะเยอะนะครับ เส้นทางที่เราจะเดินทางไปดอยผาตั้งนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็จะขับรถให้ทุกคนได้ดูวิวทิวทัศน์ตามสองข้างทางไปด้วยนะครับ เพราะว่าทางแถวนี้จะเป็นทางคดเคี้ยวนะครับ เป็นทางขึ้นก็คือขึ้นแบบชันเลยนะครับ ลงก็คือลงแบบ
บรรยากาศดีมากนะคะ เย็นสบายมาก
เย็นสบายนะครับบรรยากาศ
อยากให้ทุกคนแบบได้รับผ่านกล้องมาก
บรรยากาศเย็นสบาย ถ้าใครดูอยู่ก็จะได้รู้สึกถึงความเย็นนะ
เห็นเห็นมีแดดนี้แต่แบบเย็นสบายมากนะ
เย็นแบบเย็น ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือที่จะพูดให้ฟังก็คือ สถานที่เราไปพักที่แรกนี่นะครับ เป็นภูชี้ฟ้าโฮมสเตย์นะครับ รู้สึกถึงความประทับใจของเจ้าของรีสอร์ทนะครับ น่าจะเป็นคน คนที่เขามีเป็นชนเผ่าที่แบบพื้นเมืองนะครับ เป็นที่เขา
ชาวเขา
ชาวเขานะครับ เพราะว่าเขามีน้ำใจห้องที่เราพักก็ราคาเป็นเป็นราคาโฮมสเตย์นะครับ คือราคาไม่แพงแต่ว่า
การบริการ
ทางรีสอร์ทการบริการนี่
ดีมาก
มีอาหารเช้าอาหารเช้าก็อร่อยนะครับ มีกาแฟกาแฟนะครับ บริการดีมากๆนะครับ
เป็นกันเองมากด้วย
ขอแนะนำเลยนะครับเป็นกันเองมากนะครับ ขอแนะนำสำหรับ
ก็ติดใจว่า
คนที่จะมาเที่ยว หรือว่ามาภูชี้ฟ้านะครับคิดจะมาพักก็ให้นึกถึงภูชี้ฟ้าโฮมสเตย์นะครับ อีกที่หนึ่งที่ขอแนะนำนะครับ ตอนนี้เราก็จะเลาะตาม
ไหล่เขา
ไหล่เขาไปภูชีดาวนะครับ
เพื่อ
ภูชีดาว ภูชีเดือน แล้วก็ดอยผาตั้งนะครับครับ
โอ้ยทาง ทางลงชัน ชัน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 
น้องนั่งหลับ
ชันชัน
อันนี้เขาขายอะไรเนี่ย
โอ้
ถ่านใช่ไหม
นี่น่าจะใช่นะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับก็พ่อนั่นแหละกว่าจะหลับ
น่าจะเป็นผลไม้ นี่ไงอ๋อไอ
ขายอะไรพ่อ
กะหลำ
มัน
กะหล่ำปี
อ๋อกะหล่ำปี
กะหล่ำ
ไร่ทำไร่กะหล่ำเหรอ
ใช่อะไรกะหล่ำปี
แถวนี้ก็จะทำไร่ไปด้วยใช่ไหม มีไร่ มีส่วนมากเป็นไร่เป็นสวน เป็นสวนลำไยเนาะ แล้วก็มี เออ อันนี้เป็นสวนนี่ผัก ผักอะไร
ดูนะครับ ดู วิวทิวทัศน์ด้านข้าง
โอ้ ลงลึกเลยเนาะ
ด้านข้างก็จะเป็นภูเขา สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไป ดอยผาตั้งนะครับ เส้นทางภูชี้ฟ้าภูชี้ดาว ภูชี้เดือนดอยผาตั้งนะครับ ระหว่างทางเราเจอวิวสวยๆนะครับ เป็นหุบเขานะครับ หุบเขา ด้านล่างก็จะเป็น น่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นเป็นเมืองนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงด้านล่างตรงนั้นนะครับ ที่เรามองไกลๆนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้าน อยู่ตรง ระหว่างซอกภูเขานะครับ ดูวิวตรงนี้ จะอลังการมากนะครับ ถ้าเราดู มาสัมผัสด้วยตัวเองก็จะรู้สึกว่ามันสวยงามนะครับ เป็นที่วิวที่แบบ มองลงไปแล้วให้ความรู้สึกที่ มีชีวิตชีวานะครับ สวยงามนะครับ ซึ่งเราก็จะขับรถเลาะตามไหล่เขาไปนะครับ เลาะไปเลาะไป ก็จะไปที่ดอยผาตั้งนะครับ ฮะ อ๋อ ไม่มี จะไปไหนไปนู่น อ๋อ ไปไล่ใช่ไหม อ๋อ ไปไล่ ครับ ระหว่างทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ภูชี้ดาวนะครับ เป็นทางขึ้นภูชี้ดาว แต่ว่า ตอนนี้เราวันนี้เราจะไม่ขึ้นภูชี้ดาวนะครับ เรา เพราะว่าถ้าขึ้นไปตอนนี้ก็คงจะไม่มีหมอกแล้วนะครับ แต่ว่าเราคงจะไปขึ้นที่ ดอยผาตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า ตอนนี้เราถึง อ่า ถึง ก่อนที่จะถึงอำเภอเชียงของนะครับ เราผ่านอำเภอเวียงแก่นมาแล้ว มีจุดชมวิวเราก็เลยแวะนะครับ แวะ เห็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นสปป.ลาวนะครับ น่าจะเป็นสปป.ลาว นี้เราก็จะเดินทางต่อไปยัง อำเภอเชียงของ แล้วก็ไปพักที่อำเภอเชียงแสน ตอน ตอนแรกว่าจะแวะที่ดอยผาตั้งนะครับ ดู ในทีมรู้สึกว่า กลัวไม่เจอหมอกก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดอยผาตั้งนะครับ ก็เลยผ่านดอยผาตั้ง ก็เลยขอผ่านก่อน เพราะว่าวัน วันนี้เราจะไปพักอยู่ที่อำเภอเชียงแสนตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ เรายืนอยู่แม่น้ำโขงระหว่างประเทศนะครับ
ลาว คือปกตินะคะ คือเขาก็สามารถนั่งเรือข้ามไปเพื่อไปแบบเที่ยวชมเมืองนู้นได้ด้วย แต่ทีนี้คือตอนเนี้ยเขายังไม่เปิดประเทศ เพราะว่าติดโควิด
อืม เราก็เลยไม่ได้ไปใช่ไหม
ก็เลยยังไม่ได้ไปอด
ก็เลยอด ทีนี้เรืออะไรเขาก็จอดเทียบท่าอยู่ไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหม น้ำโขงอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ช่วงตรงนี้นะครับ มันจะกว้างมากเลย น่าจะประมาณเป็นกิโลนะครับ ความกว้างของแม่น้ำโขงตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Imperial นะครับ แล้วเรากำลังจะไปเช็คอิน อันนี้ก็คือบรรยากาศของโรงแรม โรงแรมจะอยู่ตรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมทองคำนะครับ จ้ะก็โอเคครับ โรงแรมก็อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะทะลุ ก็จะทะลุหากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ก็จะมีห้องน้ำมีตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็มีตู้เซฟนะครับ มีตู้เซฟ มีไม้แขวนเสื้อนะครับ โอเคครับ ดูดี ห้องสะอาดสะอ้านนะครับ มีวิวด้านนอกด้วยนะครับ มีโต๊ะระเบียงด้านนอก แต่ว่าปกตินะครับ ปกติเราก็จะมองเห็นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ จะเป็นฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นบ่อนคาสิโนนะครับ และอีกฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ โรงแรมที่เรามาพักนี่ก็ตั้งอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะครับ จริงๆเราจะได้ เป็นชั้นสามนะครับครับแต่ว่าพอดี แม่บ้านยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะครับเราก็เลย
ได้เปียก
ไม่รอนะครับก็เลยขอ เปลี่ยนเป็นชั้นข้างล่างนะครับ เพราะว่าต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าแม่บ้านจะทำความสะอาดเสร็จ ก็โอเคครับ นอนที่นี่เสร็จพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไป ดอยชะโง้นะครับ
อันนี้คือให้เขียนคำว่า
โอเคนะครับ